อร่อยมากไหมเนี่ยไอคอลลาเจนเนี่ย
ก็แซบอยู่นะพี่สันฉันขอเงินไปซื้ออีกหน่อยสิ
โหเอาเงินไปก็ไปซื้อแต่คอลลาเจนคอลลาเจนเนี่ยกินเข้าไปแล้วมันขาวขึ้นไหม
ขาว
ขาวแล้วทำไมไม่เอามาทาซอกรักแร้ซอกคอให้มันขาวทั้งตัวเนี่ย
เอ๊ะเธอกินคอลลาเจนจะทำไมกินไม่ได้หรือไงจะทำไม
โอ้โหกินไปไม่เห็นเป็นอะไรเลยมันยังบวมเหมือนอึ่งชัยนาทอยู่ดีเนี่ย
เอ๊ะให้ของเงินมันจะได้แค่นี้แต่จะไม่ได้ใช่ไหมตึกความสวยมากินน่ะไอ้พวกไอ้สวย
กินคอลลาเจนเนี่ย
ทำไม
พ่อแม่ใช่ไหม
ไอ้สัสตอนนี้
ไม่ต้องคงต้องกินละ
เอาของกูมาจะกูไปไหน อ้าคอลลาเจนกู อ้า คอลลาเจนกูอ้า คอลลาเจนกู อ้า คอลลาเจนกูไปไหนไอ้สัตว์ไอ้พวกเองช่วยคอลลาเจนกู คอลลาเจน คอลลาเจนกู อยากสวยอยากขาวต้องว้าวคอลลาเจน มันมันลงทุนไปป่ะเออ ขอค่าตัวไปสองแสนนะครับประกันชีวิตอีกห้าแสน
ค่าตัวสอง ค่าตัวสองแสนไม่ไหว
ขอค่ากระโดดสองแสนค่าประกันชีวิตอีกห้าแสนนะครับโอ้โหทุกคนขอร้องเลย เปลี่ยนฉากเลย ถ้ามีคนกระโดดก่อนหนูจะไอ้นี่เลยนะเว้ย
พี่โดดให้ไหมล่ะเอา
โอเคเอาพี่พี่ พี่พี่
พี่พี่โดดก่อนเหรอ
เออเอา
อ่ะ
พี่พี่จะกระโดดให้เราดูนะคะเพราะว่าน่ากลัวมากไม่กล้ากระโดดอ่ะ
โอเคเอา
พร้อม
เอาเลย ขึ้นนี่ไหม
เฮ้ยหำเห็นหำ เห็นหำ
ตอนนี้เราก็กำลังทำใจอยู่นะคะ เพราะว่า
กลัวเหมือนกันว่ะ
เป็นแบบสาวเซ็กซี่ที่อยู่แต่บนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยกระโดดลงน้ำเคยเล่นแต่น้ำในสระน้ำในทะเลอะไรอย่างเงี้ยเป็นปลาพยูนเกยตื้นค่ะไม่เคยเป็นเอิมอะไรลำยองกระโดดลงตามยาดองเลย
โอเคมาเตรียมพร้อม
คือเป็นฉากที่อยากเล่นด้วยแต่แบบ ไม่คิดจะเดินเล่นที่สูงขนาดนี้ประมาณแปดเมตร
พร้อม